เออเดี๋ยวก่อนสิ
นี่เห็นไหมเนี่ยท่าน The Next นะคะ
อืม
เมนพี่เจมส์ค่ะ
เพลงนี้สามสิบบวกค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยของคุณสาวบอก พ่อพายร้องใหญ่เลยพ่อพาย
อืม
วิควานยืนอยู่ฝั่งด้านหลังตรงนี้ไง
ใช่เดี๋ยว
ห้องกำนันเหรอ
ถ้า เออเดี๋ยวเราอาจจะขยับพี่ควานไปไว้ตรงนู้นแทนนะ
ครับ
เอ็ดก่อมายกพี่ควานไปหน่อย รุ่นเหินฟ้านาเรียม
เหมือนเหมือนยกกล้องเมื่อกี้ก่อ
ฮะ รุ่นดาวพระศุกร์อะ
เหินฟ้าไหมเหินฟ้าเคยดูก่อน
รุ่นดาวพระศุกร์สมัยสุวรรณันท์นะ สมัยเวอร์ชันสุวรรณันท์หรือว่ารุ่นรุ่นอะไรนะน้ำใสใจจริงสมัยสอนราม
ไม่ คุณจุ๋มบอกเราทำดาดีดาวห้ามทำมือ
นี่ไงก็รุ่นนั้นน่ะอะไรนะ
ห้ามทำมือ
สีสมาน สีสมาน
อ๋อพี่โอ๊ตบอกว่าวันพุธ
น่ากลัวจนตะกอนเวลาออนน่ะ
กลัวศีรษะมารเหรอ
เออ มันจะสีสมานหยาดนะไม่ใช่ไม่ใช่เวอร์ชันหยาดนะ
เออ เออ
รุ่นไข่ก็
แล้วแล้วเคยเอเอ
ปีปีได้ร่างใหม่แล้วน่ะ
อ่า กับกาเหว่ากาเหว่าเคยดูก่อนกาเหว่า
ก็ว่าก็มาที่บางเพลงเหรอ
เออเออ
แล้วจะไปมนรักลูกทุ่งกับเนอะ
เออนั่นแหละ รุ่นนั้นนะครับประมาณรุ่นนั้นนะครับ
อ่าเห็นหันหน้าไปแล้วค่ะ อ๋อได้ค่ะฝากได้เลยค่ะ
ได้ครับผม
เป็นขนมอีกอย่างหนึ่งเนาะ
อ๋อสแน็คซองใช่ไหม
อ่าเป็น snack ซองที่มีพรีไบโอติกนะ
อืม
ใช
คะ
่
คือดีกับน้องช้าง
อ่ะ พี่โอ๊ตโยนอาหารให้แล้วนะคะ
อืมกรอบมาก
กรอบดีใช่ไหม
อืม
พี่ทูอยากคุยด้วยจ้า นี่
อ่ะ ก็ตอนนี้กำลังได้อาหารให้กินกับหญ้านะเมื่อก่อนไม่เห็นกินผลไม้กับหญ้าเดี๋ยวนี้นี่ไม่กินละ
อืม นักกระเดวอันน่ะข้าวโพดไก่ไปแหม
<laughs> เออ
เออ
เดี๋ยวไก่จะลูกของตัวหันนะ
แน่นอนนะนะนะมาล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 ะ
มาละไก่มาแล้วไก่มาแล้ว
เหินฟ้าไหมคะหญิงขานี่
รุ่นชฎาพรปะตอก ชฎาพรนี่ เดี๋ยวจะไปนางถาสมัยลิขิตเองมงคลไปเลยนะ
โอ้ไล่ไก่ด้วยสิ ไม่จะให้ไก่กินผู้รักไก่
เอาอย่างข้างนอก เดี๋ยวยุงเดี๋ยวยุงอ่ะเดี๋ยวมดจะมา
ผู้รักไก่ เออ
แอบลักไก่เหรอ
รักไก่ไปแล้ว
อ๋อเอาให้ไฮน่ากินด้วยเอา
แสดงว่ามี
ใช่ไฮ
มัน
ทางลัด
ยีน่ามาของนี่ไง
กิน นี่ไงเอาไฮน่าอ่ะ
กินไปไหม
เนี่ย
ไฮยีน่ากินไหมจริงๆไฮยีน่ามีนมเม็ดนะที่
ถ้า
เหรอ
ใช่ตรงที่โรงพยาบาลน่ะ
งั้นก็ให้แกกินพอประมาณนะ
อืมอ้าวมานี่ทำไมมือมือ
อ๋อกินจะไม่ได้เหรอ
คุณลีโอมือมืออ่ะมือมือ
มานี่มือมือ
เดี๋ยวเพิ่งกินแล้วกันเดี๋ยวมันจะเข้ามากับนี่มดนะ
มือมือทำอะไรแต่เขาเรื่องนี้เขา
นี่ลงพุงแล้ว <laughs> คุณขวัญคุณขวัญพลอยก็อ่านตามที่เขาพิมพ์ไง
มาแบว
ลงลงพุงแล้ว จริงลงพุงใช่ไหมกำนันดูสิ
ใช
อ๋อคุณขวั
พุงพุงเขาอ่ะ
่
ญพลอยพิมพ์ว่าลงปุ่ม
ก็คือทานเข้าไปแล้วก็ลงพุงไง
ทุอย่าหยิบไก่กินนะ นี่คุณ คุณสิริจิตบอกอย่าหยิบไก่
โอ้
เปียไก่
เออ
นะไฮยีน่า
ไม่ได้กินอะไร กินนะ
แบ่งให้น้องไก่กินด้วยไงอันนี้
กินตรงนี้มาเอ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 าเทใส่มือให้ได้ไหมเพราะว่ามือมือเปื้อน
ไก่แย่งข้าวโพดอีกแล้ว ได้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 
เดี๋ยวพี่โยนให้ก็ได้เอาตรงไหน
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้
อ่ะมือมือกับไฮยีน่ากินต้องมาพูดอ่ะ
ปรากฏว่า ผู้เข้าใจว่า
อันนี้อ่ะ
เป็นด้าน
อ่าเขา
ไป
นอกนิดนึงก็ได้
แย่ง
ไปพูดแน่
เขาแย่งขนมหรือเปล่า
ไปเลยไฮยีน่าพูด
อ่านี่ให้มือมือนี่ให้น่ามากินตรงที่มือสิ
มึงอ่ะ
นี่ตรงนี้ ตรงนี้ไง อ้าว ไฮยีน่าก็งงเราก็งง เออไม่ได้จะกินนะ
นี่ถ้าตอนนี้ถ้าเคี้ยวอาหารนี่ไม่ร้องเลยนะเหมือนเมื่อกี้
อือหือ
เดี๋ยวถ้าเคี้ยวหมดไปแล้วเดี๋ยว
รุ่นนั้นจะไม่ไม่รุ่นนั้นจะไม่ค่อยมีการ์ตูนดูหนังที่โด่งดังคือจักรจักรวงวง
ใช่ครับ
และเจ้าขุนทอง
ก็เรียกว่าได้ว่าเป็นแบบสาวกของดีด้าดาราวิดีโอ
สามเตียน
เดี๋ยวไปโชว์นะ
เกราะเพชรเจ็ดสี
อ่า
ฉันชอบพระเอกมาก
โอ้โห
ฉัตรมงคลบำเพ็ญ
ต้องขออภัยที่คุยด้วยไม่ได้เพราะว่าเกิดไม่ทันนะคะเกิด
ฮะ เกิดไม่ทัน
เกราะเพชรเจ็ดสีจักรแลน
ไม่ทัน อ่าไม่เคยดูเลย
พระเอกหล่อมากฉัตรมงคลบำเพ็ญแล้วก็เล่นเป็นนั่นตัวชาละวัน สมัยไกรทองอ่ะ
จำได้หมด
อืมดูทุกเช้า
แสดงว่าตื่น
เจ้าขุนทองอ่ะ
ตื่นมาไม่ช่วยแม่ทำงานบ้านเลยเหรอดูทีวีเลยเหรอรอ
ดูเลยลากผ้าห่มออกมาคือนอนพอเลยอ่ะ
โอ้
วันหยุดอ่ะ
เจ้าขุนทองทุกเช้าเนี่ยคุณเขาบอกเจ้าขุนทอง
คุณชงุนชงายอ่ะ
อ่าอ่ะเดี๋ยวเรามาลองมาเรามาเทสกันดีกว่าไหมคะว่าเจ้าขุนทองคือสัตว์อะไรเอ่ย
เออ อ่า
เจ้าขุนทองคือสัตว์อะไร
เจ้าขุนทอง
ก็ชื่อก็บอกตรงตัวนะ
เออก็ขุนทองนกขุนทอง
นกขุนทอง
เจ้าขุนทอง
ชะงนล่ะ
ชงุน
เป็นงัว
เออ
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยว
ชะงนเป็นงัว
นี่อันนี้มันขึ้นว่าเป็นงัวด้วยนะซับอ่ะไม่ใช่วัวนะงัว
เป็นงัว งัวเงีย
หางดาบเป็น
หางดาบเป็นจระเข้เหรอหรือ
หมา
เป็นหม
ว่าหมาเอา
เป็น
า
หมาเหรอเอาอันนี้ตัว
หมา
เอาอย่ามาแปะบัดต้องเลยหูนะมาแปะปีโอด
วอแวล่ะวอแววอแว
วอแวร์เป็นค้างคาวจระเข้นั้นอะไรขอนลอยแน่
ก่อนลอย
เออเออใช่
นาดองนาดอง
อ่ะนัดดองนัดดองก็เป็นหมา
หมาหมา
เป็นม้า
เออเออ มากอ่ะ
หมานาดอง
อ๋อกาลืมแล้ว
ปลาไก่ปลาไก่
ป้าไก่
เดี๋ยว
เป็ดน้อย
เราลึก
ข้ามือ
เราลึกเจ้าขุนทองอะไรเนี่ย
เป็ดน้อย
แสดงว่า เอฟ ซี เรานี่ก็ผ่านมาพร้อมกับเราเลยนะนี่การ์ตูนพี่นัทพี่แนนตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง
ฮะ พี่นัทพี่แนนใช่ใช่พี่นัทพี่แนนฉันเคยเขียนจดหมายถึงด้วย สมัยดิสนีย์คลับอ่ะ
เขียนจดหมายถึงเขาเหรอ
ฉันเขียนจดหมายถึงพี่นัทพี่แนนแล้วก็วาดรูปแล้วก็ไม่เคยถูกอ่านออกอากาศเลย
คุณอดิเรกบอกว่าแอดหญิงค่ะแอดกำลังพูดเรื่องละครมารู้เลยอายุประมาณเท่าไหร่
อ่ะ ประมาณนั้นแหละครับคุณอดิเรกนะ
อ่า
นี่ตัวแทนแห่งดวงจันทร์นะครับ
อ่าพี่จุ๋มบอกว่าชอบเซเลอร์มูน
ตัวแทนแห่งดวงตัวแดตัวแทนแห่งลงทัน
จะดวงจันทร์แกเอง
จะดวงจันทร์แกเอง เมื่อก่อนเล่นเซเลอร์มูนเนอะ
พี่โอ๊ตบอกว่าบอกเข้าใจสักอย่าง
อืมเล่นเป่าปุ้นจินเหรอ
เออพี่โอ๊ตเป็นเปาบุญจิ้นไหม ไม่เอา
เป่าปุ้นจินตอน
วิ่งเขา
ผ้ายันวิปโยค
อะไรนะวิ่งอ่ะ เดินนะประวาน จะวิ่งเหรอจะเล่นคอเนี่ย
ใช่เหรอ
จำมาได้จุดตอนมันหนักกันมาก่อนนะ
นี่แหละถึงว่าเอ้ย
พยันพยันโลหิต
เออพยันโลหิต
ก็ไม่มี
วิปโยคมัน
ไม่เล่นข้อวะ
แล้วก็แม่
เนอะ
ช่วงนี้
แม่น้ำวิปโยค
เดี๋ยวตายจำได้ก่อนนะเอามา
แต่ว่านี่นะ
เออ
ได้ก่อนเนาะ
อันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็ตื่นมาปุ๊บพอเลย
หลังจากที่ขี่รถที่เจอนั่นน่ะ
มาได้ช่วยแม่ยาการยังงานเลย
ตึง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 เนี่ย
ตรงด้านหลังตรงนั้นเลย
มาละพอกูวัน
อืม นี่มาแถวอันนี้มาแล้วนะ
แต่ในวันนี้
ฮะ
เทเลทับบี้กล้วยหอมจอมโซนไหนบีหนึ่งบีสองคิดเหมือนเราไหมบีหนึ่งแล้วก็คิดว่าอย่างนั้นแหละบีสอง
ผมปวดหัวเข่า ไม่แน่ใจ จะวิ่งหรือเปล่า
กล้วยหอมจ้ะเฮเลทับบี้ฉันชอบนู่นฉันชอบฉันชอบอ่า ทิงกี้วิงกี้
อ่าคริสซี่
อืม
ลาลา
สรุปชอบทั้งสี่ตัวเลยใช่ไหม
ชอบโพ ชอบโพ
ชอบทิงกี้วิงกี้เพราะชอบทิงกี้วิงกี้ถือกระเป๋าสีแดง
เงียวละ
อ่าวันนี้อ่าไม่มีเรื่องพลุเลยนะคะวันนี้
ใช่ แต่เอาตามจริงเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพ่อพลายก็น่าจะได้ดูพร้อมๆเดียวกับเรานะ อะไร
พี่โอ๊ตเป็นปลาบึ้นจีน
ก็เมื่อกี้ถามอยู่ พี่โอเป็นเปาบุญจิน
เปาจริง
เนี่ย
เอฟ ซี เอฟ ซี คอมเมนต์
เอฟ ซี บอกคุณนี่คุณอะไรเอ่ยเนี่ยคุณอะไรเอ่ย
พี่ห้ามสั่งมา
นี่นี่นี่คุณอะไรอ่ะ
ประหารพวกผมนะนะ
นี่ เอฟ
คุณ
ซีบอก
คุณเมคุณ
คุณมาสิจ๊ะ
มาสิจ๊ะคุณมา
โมคุณมา
มาสิ
สิจ๊ะ
ซิจ๊ะ
จ๊ะ
อืม
เบิกเครื่องประหารหัวสุนัข
อ่า
อืม
อ่า
อ่า
อ่าคนนี้จะเป็นอะไร
นี่ทุ่งแสงตะวันก็มาดอก
อ่า
ทุ่งแสงตะวัน
คนบ้านป่าถามว่าหญิงถาต้องเคยแต่งเป็นเซเลอร์มูนแน่เลย
อะ ฮะ เคยอ่ะ
เออเอาผ้าเช็ดตัวมาทำเป็นผม
เอาผ้าเช็ดตัวมาทำเป็นผมแล้วก็ไปเอารองเท้าส้นสูงของพี่สาวมาใส่เล่นเก๋ๆ
อ๋อ
สมัยก่อนนี่ผมยาวถึงตรงไหนผมยาวถึงไหน
ผมยาวถึงกลางหลังเลยเพราะว่าผ้าเช็ดตัวมาทำเป็นผม
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวลากลากเลยนะของเราลากเลย
เป็นเด็กอยู่เลยทำไมไว้ผมยาวได้ปกติครูเขาให้ตัดห้ามเกินติ่งหูไม่ใช่เหรอ ทำไมผมยาวได้
แล้วก็เอาเอาผ้าเช็ดตัวมาทำเป็นผมนะแล้วเอาแล้วเอายางวงมามามารัดด้วยทำเป็นผมแบบมัดผมแล้วก็สะบัดผม
สลวยแล้ว
สลวยแล้วใครทำให้ฉันรู้ไหมพ่อฉันเอง แรงไหม พ่อจะเป็นคนทำให้ด้วยอ่ะ
อ๋อก็เพราะเห็นลูกชอบเล่นไง
ไฮดรอลิกค้างแล้วเนี่ย
อืม
อ้าวทำไมไฮโดรลิกค้างอ่ะทุ
ใครเปิดก๊อก
จะตกมันแล้วกะ
ทุไฮโดรลิกค้าง
อ่า
ก็คือนะ
และวันนี้ดูฉี่ๆเยอะนะไหลไปตรงนู้นเลยนู่นนะ
อ่า
พระคุณจุ๋มบอกกระจกหกด้านวะ
อืม
เตเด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 ดนตรีจะมาทันที
กระจกหกด้านอยู่ตั้งหอดประเดียวนะอ๋อก็ยังดูอยู่นะ
ใช่
ไม่เห็นนะไม่ค่อยได้ไม่ดูไม่ได้ดูเยอะ
ตำพริก หอมกระเทียมรากผักชีได้พริกแกง ชอบดูทำอาหาร
นี่ เอฟซี
เป็น
บอกว่ากำลังเช็คอยู่เปิดช่องถูกไหม
ฮะ
มันจะช่องทุแล้วตอนเนี้ย
เออ ต้องขออภัยนะคะวันนี้อะไรที่พูดมาจะไม่เกี่ยวกับภาพนะภาพประกอบไม่เกี่ยวกับเสียงบรรยายของเรานะคะ
เนี่ยเมื่อกี้นี้ควานโอ๊ตยิ้มหวานนะไปไหนละควานโอ๊ต
อ่าขวัญโอ๊ตยิ้มหวานหายไปไหนแล้วนี่
นะ
เอาอะไรมาแกล้งฉันก็ไม่รู้เนี่ยติดหลังฉันดูสิ
เขาชม เออเขาชมพี่โอ๊ตยิ้มหวาน
อ่า
ฮะอ่านี่คืออะไร
<laughs> มอคค่าพี่ต่าย
มะค่าพี่ต่าย
อ่า
ทำมาเป็นนวดเป็นอย่าง หูหรอก
อ่ะวันนี้อ่ะเดี๋ยวอัปเดต อาการของทุก่อนนะคะก็
ค่ะ สามโมงครึ่งแล้วค่ะยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
อ้าวเหรอเหรอเร็วจังเลย
วันนี้เดี๋ยวต้องเข้าแล้วนะทั้งกระจกหกด้านเลยอะไรเอ่ยต้องมาติดต่อเราได้แล้วนะ
ค่ะอ่ะอัปเดตอาการหน่อยค่ะ
อ่ะอัปเดตอ่ะอาการของพระพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ
ค่ะ
ครับ
หรือว่ามุทุของเราอ่าทุบอกว่าไง สบายดี <laughs> กินดีเหมือนเดิมนะคะ
ใช่พูดถึงเรื่องฉันบ้าง
อืม
อ้ว
ตัวเองอย่างน่ะ
<laughs> มันคืออะไรเอ่ย
มันมัน
ไม่ลั่น
มันลั่นมันลั่น
มันลั่น
ฮักละฮักละ
อ๋อ เดี๋ยว
มันมีความยุบอ่ะ
เดี๋ยวนะกินปลาหวานไปครึ่งถุงน้ำหนักเยอะเลย
ใช่
อ่ะจากที่สอบถามนะคะก็ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวจะมีการตรวจใหญ่ของพลายศักดิ์สุรินทร์ครั้งหนึ่งเพราะว่าครบแล้วครบ
ค่ะ
ครับ
อ่าสามสิบวันที่มีการทำกายภาพโดยการเพิ่มความสูงของระดับอ่าไม้ที่ความสูงจากพื้นเนาะ
อือหือ
ว่าไปก็เร็วนะจากช่วงนั้นที่แบบ
ขึ้นมาละ
ใช่
ว่าเราต้องรออีกหนึ่งเดือนนั่นใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็อ่าส่วนเรื่องของตาก็ยังเป็นการหยอดหยอดยาอยู่นะคะ
อ่า
ตาเนี่ยจะ follow up ทุกหกสิบวันนะคะ
ครับ
อือหือ
แล้วก็
สองเดือน
สุขภาพอ่ะอย่างล่าสุดเนี่ยหมอนินคุณอาจารย์หมอจากอ่าหมอชอนะคะก็ได้มาร่วมอยู่ในไลฟ์ด้วยนะคะก็
ครับผม
อือหือ
สอบถามเพราะว่าคุณหมอเขาก็มาเห็นทุกในช่วงแรกๆ
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็นานๆทีมาเจอว่าเป็นยังไงเขาก็บอกเออเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์อ่าที่เรียกว่า ตัวเขาเต็มขึ้น
อ่า
อ่าทั้งส่วนหลังส่วนตัวเนี่ยนะคะก็คือเรียกว่าตัวโตเต็มตัวโตเต็มขึ้นนะคะ
เออ
อ่า
เด้อ
เรื่องอาหารการกินอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเรามีการดูแลควบคุมโภชนาการโดยสัตวแพทย์อยู่แล้วนะคะอาหารที่เราเลือกเนี่ยเป็นอาหารที่มีประโยชน์นะแล้วก็ไม่ไม่เน้นหวานเกินไปนะอย่างตอนนี้เห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเราเอาอาหารหวานมาเช่นกระเช้าอาหารช้างมาเนี่ยเขาก็จะ
ครับ ครับ
อือหือ
สนใจพิเศษแล้วก็จะเลือกกินก่อนไม่กินหญ้าอ่าอันนี้ก็คือเป็นพฤติกรรมที่
ใช่
เริ่มรู้ละกินของลำเอออยากได้ของลำก่อนนะคะก็แต่ว่าให้กินหวานมากเกินไปอันนี้ก็ไม่ดีต่อสุขภาพของช้าง
ครับ
นะคะแล้วก็ต้องอยู่ในควบคุมของโภชนาการอาหารช้างนะคะส่วนเรื่อง
ค่ะ
เออระยะเวลาการที่จะตกมันก็คาดว่าอาจจะเร็วๆนี้ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน
ค่ะ
ตามความอุดมสมบูรณ์ที่ ดูได้จากลักษณะนิสัยร่างกายที่ดูน้ำหนักขึ้นนะคะแล้วก็ดูจากเรียกผิวที่เป็นมันผิวชุ่มชื้นผิวมันขลับขึ้น
ค่ะ
สุขภาพดีเนาะลุงเดียว
คือสุขภาพดีแล้วพร้อมตกมันแล้วนะคะ
เอ็นปาก
แต่การตกมันเนี่ยก็อย่างที่คุณหมอเหี่ยวนะคะได้ได้เคยให้ข้อมูลไปนะคะ
ครับ
ค่ะ
ช่วงระยะเวลาที่ตกมันเนี่ยช่วงแรกก็จะให้เขาตกมันอย่างเต็มที่เลยนะฮะแล้วก็พอถึงช่วงระยะหนึ่งเนี่ยก็จะพยายามที่จะควบคุมให้ระยะการตกมันของเขาเนี่ยขยับเข้ามาให้เร็วขึ้นนะฮะ
ใช่ ครับ
เพื่อที่ทางอะหยังเพื่อที่ทางศักดิ์สุรินทร์เนี่ยก็จะได้รับเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องนะ
นั่น อะไรอ๋อ อืม
ค่ะ
คะเพราะว่าช่วงตกมันเนี่ยเข้าหาไม่ได้เนาะ
ใช่
ไอ้อย่างเนี่ยมือมือ
แล้วก็เราในส่วนของพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็คือยังไม่เคยเจอเลย
ใช่
อือหือ
เนาะว่า
ใช่
ใช่
อาการเขาจะมีลักษณะอาการอย่างไงนิสัยเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
นะครับ
ก็อันนี้ก็เป็นเรียกว่าข้อมูลเบื้องต้นอ่ะเดี๋ยวถ้ามีการตรวจครั้งใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะได้นำข้อมูลมาอัปเดตให้นะคะ แล้วก็ช่วงสัปดาห์ที่จะถึงสัปดาห์หน้าวันที่
ครับ
สิบสาม สิบสี่ ก็มีการประชุมวันประชุมช้างโลก
อือหือ
อ่ามีวันประชุมช้างโลกด้วย
อ่าฮะ
ซึ่งก็เดี๋ยวน่าจะมีข้อมูลดีๆอ่ามาอัปเดตมาฝากให้นะคะ
อ่าไปพูดอ่ะ มันมารอ เนี่ยอ่านพูดมัน
ฮะโหนี่คืออะไร
มือลั่นมือลั่น
อ๋อ
<laughs> ตายจะมือลั่นเหมือนวันนั้นเลยนะตาย
ฮะ
แล้ว
บัดใจมันกิน
ส่วนสำหรับท่านไหนที่ถามถึงเรื่องน้องมีนานะคะ น้องมีนาก็อยู่ในอ่าเรียกว่าขั้นตอนของการพิจารณาโดยสัตวแพทย์นะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าน้องมาเนี่ยก็จะมีการตรวจนะคะ
อือหือ
ตรวจสุขภาพตรวจเลือดแล้วก็กักโรคนะเจ็ดวันแล้วก็อ่าจะได้ให้เรียกว่าเดี๋ยวจะมีขั้นตอนในลำดับต่อไปนะคะ ในลำดับต่อไป ตอนนี้ถามว่าแม่ใบตองรู้ตัวหรือยังไม่แน่ใจแม่ใบตองน่าจะไปคุยกับยายบัวคำอยู่
<laughs> ยังแน่ๆดูแล้วอ่ะ
เออแม่ใบตองถาม อุ๊ย อุ๊ย มาจากไหน อุ๊ย ลูกตังใดมา อุ๊ย อย่างมาเท่า
ยังมา
ยายบัวคำอายุเท่าไหร่นะ
ปกติไม่ค่อยจะเจอกันเนี่ย
ยายบัวคำอายุเท่าไหร่นะ
โอ้เจ็ดสิบ
ก็คือ
เออเจ็ดสิบ
ใช่เจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบแล้ว
บัวตองนี่จัดเลนเข้าไปแล้วน่ะบัวตองสิบห้าอยู่อ่ะเออบัวตองแบบใบตอง
ใบตอง ใบตอง เปลี่ยนชื่อให้เขาเป็นบัวตอง
น้องบัวตอง
ใบตองนี่สิบห้าอยู่ใช่ไหม
จะไปเที่ยวหน้าหนาวแล้วสิบัวตอง
อ๋อ
เอ้ย ถ้าอยาก
อ่า